แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเชื่อกำเปิ้นแล้วกันหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีพอใจมาคอยเฝ้าเป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเป็นลากไหลอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ค่ะท่านที่ประสงค์จะร่วมเผยเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะสามารถร่วมทำบุญได้โดยโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิเผยแผ่ธรรมะวัดพุทธบูชานะคะธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขาถนนประชาอุทิศราชบูรณะนะคะกับเลขที่บัญชี สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะค่ะเพื่อร่วมกันทำบุญนะคะแล้วก็เราสามารถติดตาม รายการของเราได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดพุทธ ดอท คอม นะคะ ก็ช่วงที่สองแล้วนะคะก็มาคุยกันต่อกับท่านอาจารย์นิรุตนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์นิรุตว่าทุกวันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะนอกจากอาชีพที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราจะเริ่มซื้อรถกันแล้วเนี่ยก็คือช่างซ่อมรถยนต์เนี่ยยังก็ต้องเป็นอาชีพหนึ่งที่ว่าเราคลุกคลีกันอยู่เสมอนะคะตั้งแต่ร้านไดนาโมอู่สีรถยนต์จนกระทั่งถึงร้านเครื่องยนต์เนี่ย ก็คือพวกเราเหมือนอะไรนะคะเหมือนหมอใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่จะคอยเช็คสุขภาพยานยานยนต์ให้ท่านนะคะ ก็คงไม่ใช่คำเปรียบเปรยที่เกินจริงนะคะว่าจะต้องรักษาอาการที่เกิดขึ้นได้เนี่ยแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยใช่ไหมคะที่ว่าจะใช้รถใช้ถนนนะคะผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยจะต้องประสบปัญหามากมายแล้วโดยส่วนใหญ่นี่ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรมั่งคะ
ปัญหาที่เกี่ยวกับการใช้รถในเบื้องต้นนะครับก็คือ เนื่องจากผู้ใช้เองเนี่ยนะครับไม่ค่อย มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาในเบื้องต้นนะครับสิ่งที่จะเป็นปัญหาในระดับแรกๆก็จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการ ยางไม่ค่อยดีนะครับถนนลื่นอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็แบตเตอรี่นะครับพวกแบตเตอรี่การสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ๋อ อันแรกที่สนใจเนี่ยเวลาฉันขับรถเนี่ย เรื่องของยางนี่เป็นประจำเลยเปลี่ยนยางไม่เป็น นะคะอืมอาจารย์ช่วยแนะนำเกี่ยวกับยางรถยนต์หน่อยได้ไหมคะว่ามีวิธีการรักษามันยังไง ในเบื้องต้นนะคะ
ครับ ครับผม ยางรถยนต์ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักนะครับในการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับฝนตกนะครับดังนั้นนี่ยางจะมีผลโดยตรงต่อสมรรถนะการขับขี่นะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆอาจจะไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นได้นะครับถ้ายางเราไม่ดีดังนั้นในการดูแลรักษายางนะครับ ก่อนอื่นจะต้องพูดถึงอายุยางก่อนนะครับอายุยางที่ใช้ส่วนมากแล้วเราจะใช้ถ้านับตามระยะเวลาจะนับไม่เกินสองปีนะครับไม่เกินสองปีแต่ถ้านับตามระยะทางนะครับจะใช้ประมาณ ห้าหมื่น กิโล
อืม
นะครับ
ห้าหมื่นกิโล
ครับผม
โอ้แล้วเวลาสูบยางล่ะคะ
ในการดูแลรักษายางที่ถูกต้องนะครับท่านจะต้องเติมลมยางให้เหมาะสมและก็ให้ถูกต้องตามแรงดันที่กำหนดนะครับซึ่งผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างเช่นรถเก๋งเนี่ยรถเก๋ง Vios เนี่ยนะครับ
อืม
รถเก๋ง Vios นี่จะต้องเติมลมยางหน้านี่สามสิบนะครับ
สามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามสิบสองนะครับเยอะยางหลังนี่สามสิบสอง
เอ้าทำไมมันไม่เท่ากันล่ะ
เพราะว่าในส่วนของการรับน้ำหนักของรถเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง ในการกำหนด ของแรงดันของลมยางมานั้นจะกำหนดตามภาระในการรับกำลังหรือในการรับน้ำหนักนะครับ
โอ้แล้วเวลาดูไอ้สภาพดอกยางล่ะคะ
ในการดูสภาพดอกยางนั้นนะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้ารถที่มีการใช้งานนานๆเนี่ยนะครับดอกยางก็จะสึกก็จะเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้ารถที่ไม่ค่อยได้ใช้อาจจะจอดนานเนี่ยนะครับ
อืม
<laughs> ยางก็จะแข็งแตกร้าวนะครับเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าได้นะครับ อาจจะใช้นิ้วกดดูนะครับว่ามันแข็งหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ เอ๊ะแล้วส่วนไอ้พวกของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก มันมีวิธีการดูแลยังไงบ้างเนี่ยโดยปกติก็ ดูบางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะที่ดูแลไปนี่มันถูกต้องไหมอย่างน้ำมันเครื่องอะเนี่ยมันตรวจเช็คยังไง ในเบื้องต้น
ทีนี้ ทีนี้เราจะไล่เป็นประเด็นเลยนะครับก็คือในเรื่องของการตรวจสอบของเหลวที่อยู่ภายในตัวของรถเนี่ย
อืม อ่า
นะครับซึ่งจุดต่างๆนั้นก็จะมี รายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนั้นนะครับเราจะต้องทราบว่ารถเรานั้นจะต้องจอดในแนวระนาบนะครับ
<laughs>
ต้องจอดในพื้นราบนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเราจะวัดแล้วค่าที่ออกมาจะ
อ่า
จะได้ไม่เที่ยงกับความเป็นจริงนะครับ
อืม
ทีนี้ การตรวจสอบนะครับก็คือพอเราจอดรถเข้าไปในพื้นราบเสร็จนะครับเราก็ดึงที่วัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับแล้วก็ใช้ผ้าผ้าที่ไม่มีขุยนะครับเพราะถ้าผ้าที่มีขุยติดเนี่ย
อ้าว
เวลาเราเช็ดไอ้ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะทำให้ขุยผ้านี่ติดเข้าไปนะครับก็จะเป็นอันตรายกับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เพราะว่าถ้าเข้าไปด้วยกับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะไปทำให้กรองน้ำมันเครื่องตันนะครับดังนั้นเวลาเช็ดเราต้องเช็ดให้ดี
อ่า อ
นะครับ
ืม
เสร็จแล้วในเวลาเราวัดน้ำมันเครื่องเราก็จะมีขีดบนกับขีดล่างนะครับหรือ ไอ้ก้านวัดน้ำมันเครื่องบางก้านนะครับจะมีตัวหนังสือเขียนบอกมานะครับอย่างเช่น F กับ L นะครับ F ก็คือสูงสุด L ก็คือต่ำสุด
อ๋อ
นะครับอ่าทีนี้ การระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องนะครับจะต้องอยู่ในระดับ full หรือระดับ F
อืม
นะครับระดับสูงสุด นะครับไม่ควรนะครับเราไม่ควรเติมน้ำมันเครื่องให้เกินใน อ่าในถ้าถ้าเกิดว่าเราถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับเพราะว่าการเติมน้ำมันเครื่องเกินนั้นจะเป็นเหตุให้เครื่องยนต์วิ่งไม่ออกนะครับอืด สูญเสียกำลังงานไปนะครับและที่สำคัญก็คือจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เสียหายได้ นะครับทีนี้วิธีการเช็คว่าน้ำมันเครื่องเราหมดสภาพแล้วหรือยังเนี่ยนะครับผมจะบอกเทคนิคนะครับเช็คง่ายๆนะครับก็คืออ่าหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ประมาณสักหนึ่งนาทีเนี่ยให้เราดึงที่วัดน้ำมันเครื่องออกมาเลยนะครับ
ว้าว
ถ้ามี ถ้ามีฟองจับนะครับหมายถึงว่ามีฟองอากาศจับบริเวณที่เป็นน้ำมันเครื่องแสดงว่าน้ำมันเครื่องนั้นนะไม่ดีนะครับหรือน้ำมันเครื่องหมดสภาพ
อืม
นะครับก็จะ
ใช่
ทำให้เรารู้ว่าเออน้ำมันเครื่องเรานี่พอที่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างน้ำมันอื่นๆก็เหมือนกันใช่ไหมคะน้ำมันเบรกน้ำมัน
ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของน้ำมันเบรกอีกนะครับซึ่ง หลายๆท่านก็คงจะทราบว่ารถเนี่ยเบรกเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากนะครับรถต้องมีเบรกจึงจะสามารถขับได้นะครับทีนี้ในการเช็คน้ำมันเบรกนั้นนะครับเราจะต้องทราบก่อนว่ากระปุกน้ำมันเบรกมันอยู่ตรงไหน
อืม อ้าว
นะครับทีนี้เปิดฝากระโปรงไปมันก็จะมีกระป๋องที่เขียนว่าน้ำมันเบรกไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่กระป๋องน้ำมันเบรกมันจะมีขีดสูงสุดกับขีดต่ำสุดนะครับเวลาเราใช้รถไปนานๆนะครับข้อสังเกตก็คือน้ำมันเบรกจะค่อยๆยุบลงมาเรื่อยๆนะครับยุบลงลงมาเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วถ้าน้ำมันเบรกยุบลงมาเรื่อยๆนั้นเราไม่ควรไปเติมเพิ่มนะครับเพราะว่า
อ้าว
ระดับของน้ำมันเบรกนั้นถูกคำนวณมานะครับ การลดลงไปจากจุดจุดสูงสุดไปจนถึงจุดต่ำสุดนั้นจะบอกให้เราทราบว่าปริมาณการสึกของผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์สามารถพยากรณ์ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของการที่เรา น้ำมันเบรกรถเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปเติมมันนะครับเพื่อที่จะดูว่าเพื่อจะเก็บประวัตินะครับกันในการใช้ เบรกของเราว่าเบรกของเราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะใช้ได้อีกเท่าไหร่นะครับซึ่งจะเป็นข้อมูลในการที่จะไปเปลี่ยนผ้าเบรกได้นะครับ
โอ้โห
นี่นี่คือเทคนิคนะครับ
รายละเอียดเยอะจริงๆมีอีกตั้งหลายน้ำน้ำกลั่นแบตเตอรี่อีก
แล้ว อ๋อมีมีอีกหลายอย่างนะครับแต่น้ำมันเบรกเนี่ยผมก็อยากจะเพิ่มเติมอีกก็คือ
โอ้ ได้
ตัวของน้ำมันเบรกนั้นจะเป็นอันตรายต่อสีรถยนต์นะครับ
อืม
เพราะว่าน้ำมันเบรกนี่พอไปโดนสีรถยนต์นี่จะดึงความชื้นออกจากสีรถทำให้สีย่นนะครับเกิดการเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับเราจะต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้น้ำมันเบรกไปโดนสีรถเด็ดขาดนะครับถ้าน้ำมันเบรกเกิดไปกระเซ็นไปโดนวิธีการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับก็คือเราจะต้องใช้น้ำสะอาดล้างนะครับเพราะว่าน้ำจะละลายน้ำมันเบรกได้ดีมากเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับแต่ทางที่ดีนะครับเราไม่ควรไปเติมนะครับเพราะว่าจะเป็นการเก็บประวัติการใช้ของเบรกนั่นเอง